คะ อันนี้ไม่ใช่คอนเทนต์นะคะ ดูนะคะ เดี๋ยวลูกแป๊บหนึ่งลูกจ๋า ลูกจ๋าแป๊บหนึ่งนะ อ้อยนั้นก็อย่างที่ทุกคนรู้ว่าวันนี้อ้อยไปส่งน้องสลิดที่โรงพยาบาล แล้วก็สลิดต้องแอดมิดเพราะเป็น FIP แล้วก็มีน้ำในช่องท้องเต็มไปหมด แล้วฝนนั้นตกตลอดทาง อ้อยก็ว่าเออไหนๆก็ไหนๆแล้วนะไหนๆก็ มันต้องมาให้อาหารน้องแมวที่กุฏิอยู่แล้ว ก็เลยเข้าบ้านได้ก็คว้ากระสอบอาหารแมวมา เพื่อที่จะไปที่กุฏินะแล้วเนี่ยฝนก็ตกอะค่ะทุกท่าน แล้วคือบังเอิญมาทางนี้ไงวันนี้มาอีกทางหนึ่ง แล้วตามันเหลือบไปเห็นตะกร้า ก็แบบนึกเอะใจนะว่าเอ๊ะตะกร้าอะไร คือด้วยความที่ว่าเราเจอบ่อยอะเหตุการณ์ที่แบบว่ามีคนเอาแมวมาทิ้งเลยแบบเนี้ย พอเข้ามาดูเอาไม่มีแมว แต่เอามือนั่นแหวก แหวกหญ้าแหวกต้นไม้ไปอย่างนี้ไงดูแต่นี่ ดู คือเปียกจน เพราะฝนตกทั้งวันเลยอะดู โอ้โหอ้อยแบบ โคตรสงสารเลยค่ะ นี่ถ้าไม่มาเห็นนะน้องจะทำยังไงนี่ ดูอะมันอยู่ใต้นี้กันแล้วเมื่อกี้แล้วน้ำทั้งนั้นเลยอะน้ำทั้งนั้นเลย เดี๋ยวลูกไปไปกลับบ้านเรากลับบ้านเราไปไปไปหนูจะมีบ้านนะลูกนะโถเอ้ยลูกเอ้ย ก็เลยกลายเป็นว่าเดี๋ยวอาหาร ค่อยเอาไปให้ที่กุฏิเอาแมวไปก่อน มันมาทิ้งทั้งตะกร้าไง แต่ก็ยังดีนะที่มันทิ้งตะกร้าให้เห็นนั้น เพราะถ้ามันไม่ทิ้งตะกร้าเอาไว้อ้อยก็จะไม่เห็นว่ามีแมวอยู่ใต้นี้ แล้วก็ฝนก็ตกแบบเนี่ยดูดิ โอ้โห ปกติอ้อยจะเข้าทางหลังวัดนะคะ แต่บังเอิญช่วงนี้มันมีงานศพเหมือนที่อ้อยเคยบอกอะค่ะ ว่ามันมีงานศพอ้อยเลยไม่อยากเป็นเป้าสายตาคนนักแรงอ้อยก็เลี่ยงมาเข้าอีกทางหนึ่ง ซึ่งเป็นทางนี้จะเป็นทางเขาเรียกทางหน้าวัดนะคะอ้อยจะมาเข้าทางนี้แทน ก็เลยได้เจอเด็กๆกลุ่มนี้ เดี๋ยวอ้อยต้องเอาน้องกลับไปไว้ที่บ้านก่อนนะคุณค่ะนะคะ ทุกท่านแล้วยังไงจะอัปเดตให้ทราบอีกทีนึง